ถ่ายรูปก่อน
อะไรคะ
เปลี่ยนที่บ่อบอล
นู่นเขามองไม่เห็นนะหันหลังอ่ะ
ถ่ายรูปบ่อบอลก่อน
อันไหน
อันนี้ของใครไม่รู้หูจะแตกนิดนึง
มันได้ประมาณนั้นแหละพี่ มันก็เดี๋ยวน้องก็รู้
แม่ครับ
อะไรคะ
อันนี้มันทำไมมันคุยไม่ได้อะครับ
คุยได้คุยได้คุยได้ทุกอันเลยค่ะ
คุยไม่ได้อะครับ
คุยได้ค่ะเบบี
อุ้ยบังหน้าไหมอุ้ยไม่ได้ลูก เดี๋ยวพังนะ
อันนี้มันนอนนี่มันได้แล้ว
ใช่ใช่ แล้วอันน้องเกลมองตรงนู้น
มองตรงมองกลางค่ะ
แม่
เราเป็นเด็กเลย
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะวิก
ชิงกระเบลมันปาเปลปา
ค่ะ ค่ะก็ คริสต์มาสผ่านไปแล้วแต่ควันหลงบรรยากาศงานยังอยู่ค่ะ
ชิงกระเบลมันปาเปล
สนุกไหมคะเกลขาวันนี้
จะไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวไปเลยละโอเคมาเดี๋ยวคุณแม่หนีบให้เกียวจะเก็บแล้วใช่ไหมคะ ก็คือว่า ก็ weekend เนี้ยค่ะวันเด็กอะค่ะเฮ้ย แม่จะขายของได้ไหม weekend นี้นะคะก็ถ้าบ้านไหนยังไม่รู้ว่ายังไม่มีกิจกรรมวันเด็กนะคะก็มาที่ไอคอนสยามได้ค่ะก็ มีลานกิจกรรมอยู่ตรง ด้านหน้านี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาน้องเกลมาประเดิมเหมือนกันค่ะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
มีความหลากหลายไงบ้างคะเห็นว่าพื้นที่มีหลากหลายเลย
ใช่ก็จริงๆก็ถ้าแบบเฮี้ยนที่สุดเด็กทุกคนต้องชอบต้องแพ้ก็คือบ่อบอลอันนี้แน่นอนค่ะก็ หลงเข้าไปแล้วก็คือจะไม่อยากออกมากันเลยทีเดียวค่ะค่ะ
อย่างเด็กตัวน้องมีความชื่นชอบอวกาศยังไงบ้างครับ
คือจริงๆชมว่าด้วยวัยอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ เรือเนาะ อาจจะยังไม่ได้เก็ตว่าเอ้ยมันมีดวงดาวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากแต่ว่าก็มีนิดหน่อยแต่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจ
รู้จัก
concept โดยรวมอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะตื่นเต้นอย่างเมื่อกี้เห็นพี่ใส่ชุดนักบินอวกาศอะไรเงี้ย
แต่เขารู้จักเนาะแบบนักบินอวกาศ
ใช่ก็มีบีบมาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้ว่าทีมงานจะเป็นประมาณนี้ค่ะค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับ
ค่ะก็มากันเยอะๆนะคะก็นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยก็ยัง ได้ความรู้วิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการใช้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันเด็กนี้กันอย่างคุ้มค่าแล้วก็ครอบครัวก็ได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ
ฮาโลวีนฮาโลวีน
จากปีใหม่ที่ผ่านมาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนพี่ชม
ไป LA มาค่ะ
ฮาโลวีนฮา
ค่ะก็สนุกสุขสันต์ค่ะ
เอ้ย
ขออภัยด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ชิลชิลดีค่ะชิลดีค่ะค่ะ
แม่เที่ยวบอกว่าแม่ลืมวันเลย
ฮาโลวีนฮา
แม่บอกนับวันไม่รู้ว่าวันไหน
ใช่เพราะว่าด้วยเวลามันก็แบบคือเขาจะอยู่ข้างหลังเราอ่ะ15 ชั่วโมง
ค่ะ
ใช่คือมันก็เลยจะยิ่งงงเหมือนแบบเหมือนเราอ่ะผ่านปีใหม่ไปแล้ว15 ชั่วโมงอ่ะทางนู้นเพิ่งจะเขาน์ดาวน์อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ หลงหลงวันอะไรเงี้ยไม่รู้วันไม่รู้คืนอะไรเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็ jet lag ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยงงไปหมด
สนุกสนานแค่ไหน
ก็ชมชอบนะคือจริงๆอ่ะ ชมมาชอบ LA อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเมืองที่มันชิลมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อากาศก็ดีแล้วก็บรรยากาศมันเป็นการพักผ่อนจริงๆอะเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเมืองที่แบบเหมือนเราไปแล้วเราทำตัวสบายๆไม่ต้องมีใครสนใจใครอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไปแล้วไลฟ์สไตล์ก็ ตรงกับเราด้วย เพราะว่ามีทั้งที่ออกกำลังกายอาหารสุขภาพอะไรเงี้ยคือแบบไปแล้วกลับมาเราไม่เจ๊งอะไรเงี้ยคือปีที่แล้วไปงานแต่งงานปูก็เลยติดใจ
อ่า
ปีนี้ก็เลย manifest ว่าจะต้องพา ครอบครัวมาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ที่โปรดของน้องๆล่ะคะน้องๆชอบที่ไหนเป็นพิเศษ
ชมว่าก็คงเป็นดิสนีย์อะค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับดิสนีย์
ระเบิดความมันขนาดไหน
เด็ก หลายคน
ก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ ก็มันก็เป็นดิสนีย์ที่มันเป็น original ด้วยเนาะค่ะ
เป็นมีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือ พ่อน็อตกับแม่ชม Head Shoulder Knee and Toe คอนเทนต์น่ารักน่ารักค่ะ
ขออภัยนะ ขอกินน้ำแป๊บนึง
ได้ค่ะ
มันเข้าคอ
น้ำเย็น
อืม ค่ะ
ความหวาน
ไม่จริงๆ คือจะบอกว่า พอดีว่ามีน้องที่สนิทกันไปเที่ยวด้วยกันที่เป็น ตามนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยว
ต้อง
แก้เขิน
ขออภัยหลาย ๆสำนักด้วย พอดีว่ามีน้องที่ ก็
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ
เกลไม่ทันน้องลูก
อันนี้ให้นะ
พี่ชมมันออกมาไม่ค่อยดี
เกลห้ามเปิดห้ามเปิดเพราะมันเลอะ
ว้าว
เดี๋ยวค่อยเล่นทำงานเสร็จก่อนค่อยเล่น
พี่ออน
ทำงานเสร็จเราค่อยเล่นมันเป็นนั่งแบบนี้เหรอมันเป็นหอย
สู้ชีวิตมาก อมรินทร์เดี๋ยวฉันจะประคองเธอไว้เอง
ห้ามเปิด
ไม่มันอ่อนแรงนิดนึง
ขอบคุณพี่ชมด้วย
มันเลอะ
แม่
นะคะ
ชุดมันเลอะชุดต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
มันอ่อนแรงนิดนึงระวังจะโดนเจ๊เกล
เดี๋ยวค่อยเล่นตรงนี้
อ่ะเกลเล่นตรงนี้เฉยๆพอ อ่ะ
อ่ะแม่ย้อนนิดนึง
กลับไปที่คลิปใช่ไหมคะค่ะ
คลิปค่ะความหวานกับคุณสามีค่ะ
ก็คือพอดีว่า น้องที่สนิทกันแล้วก็เป็นคนทำคอนเทนต์ให้ชมอยู่แล้วก็ไปด้วยกัน น้องก็เลยแบบเหมือนก็มีไอเดียมีอะไรเงี้ยเขาชวนเราทำอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
เขินๆไหมคะ
ก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันเกินวัยเป็นแต่ว่าก็ได้อยู่
<laughs> เออ
ต้องมีซักซ้อมยังไงไหมแม่แบบว่า
ค่ะ
เข้าจังแบบจังหวะมันจะต้องได้อะไรเงี้ยค่ะ
จังหวะก็ตามนั้นเลย ก็มีคอมบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะแต่ก็ คนก็ชอบดูเลยไม่ perfect ไงใช่ไหม
เออ
ทำแบบนี้ไม่
แต่ว่าคอมเมนต์ชมว่าน่ารักเยอะมากๆ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เลย
ขอบคุณค่ะ
พ่อน็อตเขินไหมครับไม่ชมหรือว่าแบบก็ตามในคลิปเลย
ก็มีแบบ ก็อย่างที่เห็นแหละก็มีเหมือนไม่เออไม่อยากทำแต่ก็อยากทำ
เออ
อะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้แม็ก
เออ
ไม่ได้บังคับเนาะแม่เออ
ชวนก็มีแบบอะไรอะทำอะไรอะอะไรเงี้ยนิดหน่อย
แต่เทคเดียวผ่านถูกไหมคะ
มากกว่านั้นไม่ได้
เออ
ใช่ทุกอย่างคือเทคเดียวค่ะ
<chuckles> เทคเดียวหมดเลยคนก็ชื่นชมว่าความหวานก็ยังแบบยังหวานเต็มร้อย
นี่คือหวานเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะพี่
น่ารัก
อืม
ค่ะ
ปกติพ่อน็อตมีมุมนี้เยอะไหมคะพี่ชม
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะต้องชวน
ต้องชวน
ใช่ต้องชวนเออค่ะก็เหมือนกับว่าเขาก็จะเป็น
อืม
อีกโลกหนึ่งอะเนาะเออโลกเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่เปิดรับไม่อะไรคือบางทีเขาเห็นเราทำอะไรสนุกสนุกเขาก็
อืม
บางทีก็มีนึกสนุกบ้าง
งั้นก็แปลว่าทริปนี้ก็คือ fulfill กันทั้งครอบครัว
จริงๆชมว่า ต้องไปถามคุณน็อตนะไม่รู้ว่าแก เพราะว่าชมมาขายกับแกไว้หนักมาก
ค่ะ
เพราะว่าชมชอบไงเออชมชอบ
อืม
LA มากเลยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกชอบเพราะว่าจริงๆแกเป็นคนที่แบบว่าชอบเดินชอบอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย ไลฟ์สไตล์ที่นู่นมันอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากต้องไปไหนมาไหนก็ต้องใช้รถอะไรเงี้ยแกก็จะบ่นว่าไม่ค่อยเดินไม่ค่อยได้เดินอะไรเงี้ยแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าชมว่าเด็กก็ joy อืมค่ะ
พี่ชมกลับมาที่ไทยวันไหนนะคะ
จริงๆเดินทางออกจากที่นู่นวันที่2ค่ะ
อืมเรียกว่าหวุดหวิดได้ไหมคะคือที่
หวุดหวิด
ก็ค่อน
LA
เลย
ข้างหวุดหวิดพอสมควรใช
ก็ หวุดหวิด <chuckles>
พอเห็นข่าวเป็นไงบ้างตกใจไหมครับ
่ ก็ ตกใจ
อืม
ก็คือจริงๆอะชมมาเคยผ่านการเดินทางกับคุณน็อตที่เป็นลักษณะของการแบบ เจอภัยพิบัติธรรมชาติอะไรเงี้ยมา
เออ
แล้วก็ นานแล้วล่ะเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ตอนยังไม่ได้แต่งงานกันก็คือตอนที่ภูเขาไฟระเบิด
โอ
อ่า
ในยุโรปตอ้นนั้นแล้วก็ สิ่งที่มันจะเกิดตามมาก็คือว่าพวกควันอะไรเงี้ยมันจะบล็อกทำให้เราไม่สามารถเดินทางออกได้ เพราะว่าเครื่องบินมันจะ
อืม
take off ไม่ได้
แต่ครั้งนี้
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ก็ยังมีเพื่อนที่ยังไม่กลับกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเออก็มีเป็นห่วงกันเหมือนกันว่าเอ้ยกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือถึงแม้ว่ามันจะมาไม่ได้ถึงโซนที่เราอยู่กันแต่ว่ามันก็ มันหายใจไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรอีกอะเหมือนภาวะข้าวยากหมากแพงนู่นนี่นั่นหาอะไรไม่สะดวกอะไรเงี้ยการเดินทางก็อาจจะแบบ
อ่า เรามีอุทานไหมคะ5 วันหลังจากที่เรามาปุ๊บทุกอย่างก็เริ่มเลย
เกิดขึ้นเลย
ก็ คือเหมือนเราค่อยๆซึมซับข่าวอะเพราะว่าเหมือนตอนแรกก็จะแบบเหมือนมีคนส่งมาให้อุ้ยดีนะเนี่ยออกมาแล้วดีนะเนี่ยออกมาแล้วแล้วพอเราก็แบบ
อืม อืม
เหมือนเราค่อยๆซึมซับว่ามันเลวร้ายขนาดไหนอะไรเงี้ยคือ
ค่ะอืม
ตอนแรกก็เห็นก็ไม่ได้คิดว่าเออจะหนักมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นข่าวขึ้นเห็นคลิปเห็นอะไรเงี้ยเรื่อยๆก็จะแบบ ก็โหหนักเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีไลน์ไปหาคนที่เรารู้จักที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยว่าบ้านช่องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในช่วงที่เราไปตอนนั้นบรรยากาศเมืองเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นแบบ
ยังสวยงามสมบูรณ์ไหมคะหรือว่า
เออยังสวย
ก็
ยังไง
ลม
ปกติค่ะปกติ
อื ม
ก็ปีใหม่อะเนาะอืมค่ะอืมปกติ
เออ แต่มีความอยากส่งความห่วงใยกับเพื่อนที่ร่วมวงการที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ เพื่อนๆยังไงบ้างคะ
ได้รับผลกระทบ
ก็ มันก็ใจหายแหละจริงๆชมว่าเวลาเราเห็นภาพอะไรเงี้ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบ
ไม่ไอเล่นอัน
คนที่แบบเหมือนเขาสูญเสียบ้านสูญ
ไอ
อ่า
เสียอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆชมก็ติดตามหลายๆคนอะไรเงี้ยที่เขาก็เล่าแบบ
ค่ะ
ที่อยู่ในกระเป๋า
ตอนบรรยากาศตอนที่แบบ
อันนี้เกลเล่น
เหมือนต้องตัดสินใจแล้วก็อพยพมาเพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วพอเขารู้ว่าเขาต้องออกอ่ะ เหมือนแบบ สิ่งแรกที่จะพูดเหมือนกันแทบทุกคลิปเลยนะคือต้องหยิบอะไรออกมาแล้วก็สุดท้ายก็คือว่ามันสอนเราว่าจริงมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าชีวิตเราอ่ะก็คือเอาตัวเองเนี่ยแหละ
อืม อืม
ไอ้มัน
ออกมาพอต้องนึกจริงๆว่าเอ้ยมันต้องหยิบอะไรมามันก็จริงๆมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าแบบชีวิตเราแล้ว
นี่มันตดได้
อืม
ก็คนที่เรารักแบบอะไรเงี้ย
ขอถามค่ะ
ก็ ค่ะ
ขอถามเรื่องพี่ปูค่ะได้มีการถามไถ่พี่ปูยังไงบ้างคะพี่ปูปายา
จริงๆยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยคือคุยกันตอนกลับมาเนี่ยแต่ว่าหลังจากอันเนี้ยยังแต่คิดว่านางน่า
อืม
จะโอเคนะคะเพราะว่า ไม่รู้นะ เดาว่าเพราะว่าโซนที่ชมที่ที่ชมอยู่กันอะไรเงี้ยก็
ยังไงก็ส่งความเป็นห่วงเนาะพี่ชมเนาะ
จ้ะใช่
อ่า อีกหนึ่งประเด็นโพสต์ก่อนหน้านี้ที่เป็นกระแส
พักค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่ หลายคนบอกตีความไปต่างๆนานา
หลายคนตกใจ
ค่ะ
ให้เคลียร์หน่อยฮะพี่ชม
ว่าพี่ ไม่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นจริงๆมันคืออะไร
ก็เฉลยไปแล้วไงไม่มีอะไร
<laughs>
เออ
ค่ะค่ะ
อืม
หลายคนตกใจ
ตกใจกับกระแสที่คนตกใจไหมคะ
แม่ไม่ใส่ถุงมือแม่เล่นสลามได้
อ่า
ได้ค่ะน้องเล่นก่อนได้เลยค่ะ ตกใจกับกระแสของคนไหม
กระแสที่คนตกใจไหมอืม
ก็ ไม่เท่าไหร่อะค่ะไม่เท่าเอาจริงๆคนที่จะมาทักชมจริงๆอาจจะน้อย
อืม
คนที่จะกล้า DM มาถามชมอะไรเงี้ย
โอ้
ก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ก็แปลว่าไฟฝั่งนั้นใช่ไหมคะที่ไม่ถาม
โดนไหมคะโดนไหมคะ DM แตกไหมคะ
เป็นเพื่อนมากกว่า
<laughs> อืม
ค่ะก็ มันรู้อยู่แล้วอะว่ามันเป็น reaction ที่มันก็อาจ จะคาดหวังได้แต่ว่าถ้าคนรุ่นเดียวกัน ที่แบบเหมือนติดตามกันมานานก็จะรู้สไตล์รู้นิสัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่า
เหรอ ว่าอย่างนี้มีมาแน่
น่า จะขายของอะไรเงี้ยก็จะดูออกอะไรเงี้ยแต่ว่า
เออ
บางทีก็บางคนที่เขาอาจจะเพิ่งมาติดตามเราทีหลังหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราเป็นสไตล์ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติถ้าทะเลาะกับใครหรือว่า ถ้าจะไล่ใครออกหรือว่า <laughs> ถ้าจะให้ใครออกไปจากชีวิตอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้มันมานั่งบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบเขาจะออกไปจากชีวิตเราแบบไม่รู้ตัว
อืม คนก็จับโยงว่าเอ๊ะไม่มี contact พี่หวานเจี๊ยบอยู่บน bio นั่นนู่นนี่เอาไม่เคยขึ้นอยู่แล้วด้วย
ไม่เคยขึ้นอยู่แล้ว ใช่ใช่
อืม
คือชมก็เป็นอยู่วงการมาตั้งแต่รุ่นก่อนมีโซเชียลมีเดียมีอะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือถ้าคนที่จะติดต่องานเรา ก็เป็นแบบโอ s คูลเนาะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่า ต้องไปที่ใครไปหาใครอะไรเงี้ยก็เลยไม่เคยได้ขึ้น
อืม
bio อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม และคิดยังไงคะกับการตลาดแบบนี้ยังใช้ได้อยู่
ป้าเจี๊ยบฝาเกลอยู่ไหน
<laughs> ก็ต้องบอกว่ายินดีกับคุณลูกค้าด้วย
ยังมองไม่เห็นฝา
ยินดีกับเอเจนซี่ด้วย
<laughs>
เพราะว่าคลิปเฉลยก็เป็นล้านวิวเหมือนกัน
อืม ว้าว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ปัง
ค่ะ
ต้องมาอีกไหมฮะคอนเทนต์แบบนี้
ชมว่าบ่อยๆก็อาจจะไม่เฮียนนะแต่ว่าเอาจริง
เออ
ๆ ก็ คือจริง
ฝาอยู่ไหน
ๆเขาลูกค้า ทางซัมซุงก็ถามชมเหมือนกันว่าชมโอเคไหมเพราะแล้วจะบอกว่าจริง
เออ อ่า
ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีชมคนเดียวนะ จริงๆดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คนอื่น
มี
ๆ
อ่า
ที่ โพสต์ในทำนองเนี้ยเหมือนกันในวันเดียวกัน
เออแต่คนไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แต่ไม่มีใครสนใจเลย
อะไร เหมือนเราเลย
เออไม่ได้โดนเพ่งเล็งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง
แปลกใช่
ๆถ้าไปดูจริง
อ่า
ๆ คืออินฟลูท่านอื่นที่ หรือแม้แต่ดาราท่านอื่นๆที่แบบ เป็นซัมซุงด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็โพสต์อะไรทำนองเนี้ยเหมือนกัน
อืม อ่า
ค่ะ
เหมือนมันพอเหมาะกับพี่เจี๊ยบกว่าจะไปอยู่แบบต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันเลยเข้าแก๊ปเลยใช่ไหมคะ
แบบหนีเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ค่ะ
เออขำๆไปเนาะแม่
อืม คำ ขออีกเรื่องหนึ่งค่ะความแพรวๆของน้องเกลค่ะที่ชีพี่พ็อกซี่ คนนี้น่าจะหล่อนะคะอะไรเงี้ย
อ่า
ยังไงคะ
ชีเสิร์ฟเหรอชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ค่ะ ก็ตามนั้นเลย
<laughs> มีอะไรคอมเมนต์ไหมคะแบบอุ้ยน้อง
<laughs>
เฉียบคมมองขาด
ค่ะ เราเกิดมาเป็นผู้เลือกนะลูกเนาะ
เออ
เหมือน FC บอกว่าชอบ
<laughs>
เสิร์ฟเสิร์ฟ
แนวตี
เออ
ชอบแนวตีอะไรเงี้ยค่ะแม่ชม
ค่ะ ค่ะ
สไตล์นั้นไหมคะหรือว่าแบบในบ้านเจอป๊าป๊าเป็นแนวตีก็เลยชินกับแนว
ก็เลย
ไม่หรอกแต่จริงๆเอาจริงๆนะชมว่า
ตี
เด็กอะเขาจะสัมผัส energy
อ่า
ถ้าเขาเจอ energy ที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ย อย่าง สังเกตเขาจะชอบคนใจดี คนที่แบบว่ามีลักษณะแบบเหมือนอบอุ่นแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าอะไรลีนหาแบบลักษณะแบบนี้อะไรเงี้ยพี่เขาก็น่ารักอบอุ่นไงดูเป็นแบบ
อืม อ่า
ไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่เกลบอกเป็นความลับ
เพราะที่
เป็นความลับอะไรคะ
เขารู้หมดแล้วเกล
<laughs>
เรื่องอะไรความลับเรื่องอะไร
ความลับ
ความลับอะไร
ตีอะ
เออ
อ๋อ
เพราะที่ผ่านมาเจอคนใจดีเจอนี้บ่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ก็คงชอบคน nice คนใจดีอะไรเงี้ยค่ะเออ
ไม่ได้ดูคนที่หน้าตาแน่นอน
ไม่รู้
<laughs> แล้วลังเล
อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเออแต่ว่าเขาก็มีโอกาสเจอคนหล่อเยอะไง
ไม่แน่ใจ อ่
เออ
บอก
า
ค่ะค่ะ
คุณแม่ซิเจอใคร
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เกลพี่จะไปแล้วยืน bye bye พี่ก่อน
ไม่สวัสดีก่อนเร็วเกลสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดี ก่อน
อ่า
เอายืนก่อนลูก
หรือว่าสวัสดีวันเด็กไหมคะ
วันเด็ก
สวัสดีค่ะ
เอ
เออ
สวัสดีวันเด็กค่ะสวัสดีวันเด็กพูด
อ